สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรวันนี้นะครับ ก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับฝนจะเริ่มลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับในส่วนของ กลุ่มฝนหลังจากที่ตกต่อเนื่องมาเป็นเวลานานนะครับตกมาเกือบทั้งทั้งเดือนเลยนะครับก็ว่าได้ในส่วนของเดือนนี้ในขณะเดียวกัน ในบริเวณพื้นที่ ใต้เขื่อนนะครับหรือว่าบริเวณพื้นที่ที่ต้องมีการระบายน้ำออกไปในช่วงนี้ ต้องเฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมเนื่องจากฝนที่ตกสะสมมาเกือบทั้งเดือนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ในโซนทางด้านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือหลายพื้นที่ยังคงมีน้ำท่วมอยู่นะครับ แล้วลำดับต่อไปจังหวัดที่อยู่ ถัดจากทางแม่น้ำที่ไหลผ่านครับโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคกลางอาจจะต้องรอลุ้นนะครับวันนี้ปีนี้นะครับ รอลุ้นในส่วนของน้ำหลากที่ลงมาจากทางด้านโซนภาคเหนือ ทีนี้หลายๆท่านก็อาจจะสงสัยว่าแล้วจะมีฝนอีกเมื่อไหร่นะครับ ก็ล่าสุดจากการเช็คข้อมูลโมเดลนะครับทั้งโมเดลจากทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับโดยใช้โมเดลศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ พบว่าในช่วงวันตั้งแต่วันนี้นะครับยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าฝนจะเริ่มลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่วันที่สามสิบเป็นต้นไปนะครับวันที่สามสิบท่านผู้ชมดูจับตาดูดีๆนะครับ จะมีความแปรปรวนของอากาศในช่วงการเปลี่ยนถ่าย จากฤดู ฝนไปสู่ฤดูหนาวนะครับนั่นก็คือ จะทำให้เกิดความแปรปรวนของอากาศเกิดแนวปะทะ ลมนะครับทำให้มีฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงนะครับโดยเฉพาะในช่วงวันที่สามสิบกันยายนซึ่งถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นะครับของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปโดยใช้โมเดลของ จากกรมอุตุนิยมวิทยาที่จัดทำโมเดลขึ้นจะเห็นนะครับในช่วงวันที่สามสิบกันยายนนี้ภาคเหนือนะครับภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เตรียมรับมือความแปรปรวนของอากาศนะครับในช่วงนี้ฝนจะ กลับมาตกเยอะนะครับแต่ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับก็คือวันที่สามสิบกับวันที่หนึ่งนะครับ โดยช่วงแรกวันที่สามสิบ ก็จะเป็น โซนจังหวัดทางด้านภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ จะเห็นครับว่ามีลมในช่วงหน้าฝนอยู่แล้วก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามานะครับในขณะเดียวกันก็จะมีลมอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เริ่มที่จะเคลื่อนตัวลงมานะครับเป็นลมทางด้านตะวันออกนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับหรือว่าลม ด้านบนพัดลงมาทั้งหมดก็จะกลายเป็นฤดูหนาวนะครับ สองวันนะครับท่านผู้ชมก็คือวันที่สามสิบกันยายนกับวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ สามสิบ ตุลา สามสิบ กันยานะครับหนึ่งตุลาแล้วก็อาจจะคาบเกี่ยวถึงวันที่สองด้วยนะครับแต่ว่าวันที่สองนี้จะเริ่มลดลงเมื่อเทียบกับวันที่หนึ่งกับวันที่สามสิบนะครับเนื่องจากลมเริ่มจะมีการเปลี่ยนทิศนะครับจะเห็นว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มที่จะม้วนกลับนะครับในขณะเดียวกันเริ่มที่จะมีลมเหนือแล้วก็ มีลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัด ลงมานะครับซึ่งลมตัวนี้จะเอาความแรงลงมานะครับเอาความแรงแล้วก็อากาศที่หนาวเย็นลงมา พอวันที่สามก็นี่นะครับก็เลื่อนลงมาต่ำมากขึ้นนะครับก็จะกดฝนลงไปให้อยู่ในส่วนของ ทางด้านโซนภาคใต้นะครับตัวนี้เห็นสัญญาณชัดเจนนะครับมีแนวโน้มในเรื่องของการเปลี่ยนฤดูกาลจากฤดูร้อนขออภัยฤดูฝนไปสู่ฤดูหนาวนะครับ โดยเฉพาะ เมื่อมีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดเอาความหนาวเย็นลงมาพร้อมกับอากาศแห้งก็จะไล่ฝนให้ลงไปด้านล่างนะครับตัวนี้นะครับก็จะเห็นผลชัดเจนตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไปเตรียมรับความแปรปรวนของอากาศนะครับขออภัยนะครับวันที่สามสิบกันยายนเป็นต้นไปนะครับ เตรียมรับความแปรปรวนของอากาศนะครับที่จะทำให้ มีฝนในระยะแรกนะครับก่อนที่หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลงนะครับ ซึ่งก็เป็นสัญญาณนะครับยังไม่เข้าสู่ฤดูหนาวนะครับท่านผู้ชมแต่เป็นสัญญาณนะครับสัญญาณระลอกแรกนะครับ ที่จะส่งสัญญาณมาว่าใกล้จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะโดยช่วงแรก อากาศก็จะมีความแปรปรวนนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโมเดล ตัวลมนิดนึงนะครับดูตรงนี้ให้ชัดเจนให้เห็นนะครับจะเห็นว่าในช่วงนี้นะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย ลมที่พัดเข้ามาปกคลุมนะครับจะเห็นว่าลมตะวันออก เริ่มพัดลงมานะครับในขณะเดียวกันลมตะวันออกเฉียงใต้เริ่มที่จะม้วนกลับนะครับ ลมทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเริ่มที่จะพัดลงมานะครับลมตะวันออกกับตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย แล้วก็พัดเข้ามา ไล่กับลมตะวันตกเฉียงใต้ที่เป็นลมฝนนะครับถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นลักษณะการเคลื่อนที่ของลมชัดเจนนะโมเดลจาก ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับประมวลผลผ่าน windy ดอท คอม นี่นะครับส่งผลทำให้ฝนลดลงอย่างเห็นได้ชัดตั้งแต่วันนี้นะวันพฤหัสนี้จนกระทั่ง เสาร์อาทิตย์นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับก็จะมีโอกาสเกิดฝนได้ในช่วงบ่ายถึงค่ำแต่จะไม่เยอะเหมือนเดิมแล้วนะครับในช่วงนี้ แต่จะไม่เยอะเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็อาจจะทำให้หลายๆพื้นที่มีโอกาสที่จะได้รับแสงแดดนะครับหลังจากที่ฝนตกต่อเนื่องกันมาหลายสัปดาห์แล้ว ในขณะเดียวกันน้ำก็ยังเยอะอยู่นะครับในส่วนน้ำที่ฝนตกลงมาสะสมนะครับทำให้บริเวณท้ายเขื่อนเนี่ย มีโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมได้เพราะว่าต้องมีการระบายน้ำออกจากเขื่อนนะครับ แล้วก็พอไปดูช่วงวันศุกร์นะครับพอวันเสาร์ที่แปดก็นี่นะครับลมเริ่มที่จะไม่ชัดเจนในส่วนของทิศทางลมนะครับ จากปกติจะเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ชัดเจนนะครับตอนนี้ก็ เริ่มที่จะมีความแปรปรวนของลมสูงนะครับก็คือไม่ได้เป็นทิศทางนะครับ แล้วก็จับตาดูอีกตัวหนึ่งนะครับพายุลูกนี้นะครับที่อยู่ขวามือนี่อาจจะส่งผลในช่วงต้นเดือนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าจะจะจะมียังไงนะครับจะมีผลยังไงนะครับแต่ว่ารอลุ้นใกล้ๆนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือพอช่วงวันที่สามสิบนะครับเดี๋ยวเราไปไล่ดูวันที่สามสิบตัวนี้น่าจะน่าจะเป็นในส่วนของพายุได้นะครับลูกเอ่อทางด้านขวามือนี้ ซึ่งก็ต้องมาลุ้นนะครับว่ามีทิศทางไปด้านไหนนะครับแต่ตอนนี้มาด้านตะวันออกจากตะวันออกมาด้านตะวันตกนะครับ ก็จะทำให้เกิดความแปรปรวนของอากาศมากขึ้นนะครับลมที่ตอนแรกจะกลายเป็นลมตะวันออกเฉียง เฉียงเหนือหรือว่าลมตะออกลมตะวันออกแล้วตัวไอ้พายุตัวนี้ก็ดันในส่วนของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้กลับเข้ามานะครับ จะมีความแปรปรวนของอากาศเพิ่มขึ้นอีกนะครับเพราะว่ามีหลายปัจจัย นะครับ ในช่วงปลายเดือนนี้นะครับเดี๋ยวไล่ดูไปเรื่อยๆในช่วงตรงนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองเข้าสู่ช่วงเช้าวันจันทร์ที่สามสิบนะครับ นี่นะครับวันจันทร์ที่สามสิบจะเห็นมีลมลมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มที่จะกลับมาบางส่วนในขณะเดียวกันก็มีลมตะวันออกบางส่วนที่พัดเข้ามานะครับ ทำให้ในช่วงนี้โดยเฉพาะโซนทางด้านภาคเหนือนะครับวันจันทร์ที่สามสิบนี้นะครับภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเน้นตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีความแปรปรวนของอากาศสูงนะครับทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงนะครับ ถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้นี่คือในช่วง วันจันทร์ที่สามสิบนะครับวันจันทร์ที่สามสิบเน้นทางด้าน ภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่นะครับ ตั้งแต่เช้าเลยนะครับวันจันทร์ที่สามสิบจะเป็นอีกวันหนึ่งที่เริ่มจะมีจะมีกลุ่มฝนกลับมานะครับแล้วก็จะเป็นฝนลักษณะ ที่มีลมกระโชกแรงด้วยมีแนวปะทะระหว่างมวลอากาศเย็นกับอากาศร้อนด้วยนะครับ ก็ส่งผลทำให้ มี ความแปรปรวนของอากาศจะเห็นนะครับด้านบน ลมตะลมเหนือแล้วก็ลมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มที่จะพัดลงมาเป็นลมหนาวนะครับก็มาปะทะกับในส่วนของลมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมฤดูฝน ช่วงแรกก็จะทำให้เกิดความแปรปรวนของอากาศนะครับแล้วก็หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลงนะครับช่วงแรกจะมีฝนนะครับถ้าดูจากตรงนี้พอช่วงวันอังคารนะครับวันอังคารที่หนึ่งนะครับก็ยังคงเป็นโซนทางด้าน ภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่นะครับวันอังคาร แล้วก็เดี๋ยวไปดูช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายถึงค่ำ ก็จะเริ่มมีในส่วนของกลุ่มฝนนะครับโดยเน้นพอวันอังคารก็จะกดต่ำลงมาเน้นทางด้านตะวันตกนะครับของภาคเหนือแล้วก็มีภาคกลางนะครับนี่นะครับ พอวันอังคารนะครับก็จะเริ่ม ฝั่งนี้นะครับภาคเหนือทั้งหมดแล้วก็ภาคกลางภาคตะวันออกนะครับส่วนภาคใต้ฝนเริ่มเยอะขึ้นนะครับนี่นะครับวันอังคารจะเห็นผลชัดเจนนะครับว่ามีแนวปะทะของสองลมนะครับก็คือลมตะวันออกเฉียง ลมตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นลมหน้าหนาวนะครับแล้วก็ลมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมหน้าฝนที่พัด เอาความชื้นมา ช่วงระยะแรกก็จะเกิดแนวปะทะนะครับทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนั้นต้องเตรียมรับมือในส่วนของความแปรปรวนของอากาศนะครับ ถ้าดูในส่วนของตรงนี้ก็จะเห็น เห็นชัดเจนนะครับตรงนี้จะเห็นชัดเจนในส่วนของ กลุ่ม ลมนะครับแล้วก็ฝนนะครับ แต่ตัวที่จะมาแทรกจับตาดูในส่วนของพายุตัวนี้นะครับซึ่งในช่วงประมาณปลายเดือนน่าจะเห็นชัดเจนว่าจะมีทิศทางไปด้านไหนนะครับถ้ามาด้านตะวันออกตรงๆก็อาจจะมีผลกระทบต่อขออภัยถ้าเคลื่อนตัวมาด้านตะวันตกตรงๆก็อาจจะมีผลกระทบต่อประเทศไทยได้แล้วก็จับตาดูว่า ผลของลมหนาวจะกดให้พายุลงมาต่ำได้ไหมนะครับ นี่คือในส่วนของวันอังคารที่หนึ่งนะครับ จะเกิดแนวปะทะนะครับระหว่าง ลมสองทิศและลมหนาวกับลมฝน ซึ่งก็อาจจะเกิดฝนหนักอีกครั้งหนึ่งในช่วงนั้นนะครับก่อนที่ฝนจะเริ่มลดลงนะครับในส่วนของ เป็นการเปลี่ยนผ่านฤดูกาลจาก วสันตฤดูนะครับก็คือฤดูฝนไปสู่ในส่วนของ ฤดูหนาวนะครับ ก็ทำให้เกิดในส่วนของความแปรปรวนของอากาศในระยะแรกนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่มาแชร์ กับท่านผู้ชมนะครับในช่วงนี้ ซึ่งถือว่าแนวโน้ม ฝนน่าจะเริ่มลดลงแล้วแหละแต่ว่า ก่อนที่จะเปลี่ยนผ่านฤดูกาลก็จะมีความแปรปรวนของอากาศมากขึ้นนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ